จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้น้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด To be Number One ในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดี มาป้องกันแก้ไขปัญหายาเสพติดในเยาวชนตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า จนถึงปัจจุบัน โดยการนำของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนายวีรชัย นาคมาศภายใต้นโยบายและแผนการดำเนินงานที่วางร่วมกันของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ทั้งในระดับอำเภอและจังหวัดโดยบรรจุเป็นวาระสำคัญของจังหวัด มีคำสั่งคณะกรรมการดำเนินงานในการขับเคลื่อน ซึ่งประกอบด้วย หน่วยงานภาครัฐและเอกชนทุกระดับ มีการจัดสรรงบประมาณสนับสนุนกิจกรรม To be Number One กระจายลงถึงพื้นที่ทุกอำเภอ เพื่อให้เกิดการบูรณาการของหน่วยงานในระดับอำเภอ ในการเพิ่มชมรมในชุมชน ในโรงเรียน ในสถานประกอบการ และการจัดงานมหกรรม To be Number One ระดับจังหวัด ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จำนวน หนึ่งล้านสี่แสน บาท ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จัดสรรงบประมาณสนับสนุนกิจกรรม To be Number One จำนวน หนึ่งล้านเจ็ดแสน บาท และปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จัดสรรงบประมาณสนับสนุนกิจกรรม To be Number One แบ่งเป็น การขับเคลื่อนการดำเนินงาน To be Number One หนึ่งล้านหกหมื่นสองพัน บาท ลงพื้นที่ทั้ง สิบหก อำเภอ และสนับสนุนการแข่งขันระดับภาค และระดับประเทศ จำนวน หกแสน บาท จังหวัดของเราเป็นสมาชิกนิตยสาร To be Number One สามร้อย รายต่อปี ศูนย์ประสานงานโครงการตั้งอยู่ที่ชั้น สาม อาคารพิทยาธาราสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วิสัยทัศน์คือ พระนครศรีอยุธยาเป็นเมืองมรดกโลก เยาวชนเข้มแข็ง สืบสานศิลปวัฒนธรรม ด้วยแกนนำ To be Number One พันธกิจ หนึ่ง ส่งเสริมสนับสนุนให้หน่วยงานทุกภาคส่วนมีแผนงานในการดำเนินงานตามแนวทางโครงการ To be Number One สอง ส่งเสริมสนับสนุนเด็กและเยาวชน ในการจัดกิจกรรมตามแนวทางโครงการ To be Number One เป้าประสงค์คือ เยาวชนจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด จังหวัดพระนครศรีอยุธยาได้น้อมนำสามยุทธศาสตร์มาดำเนินการดังนี้ ยุทธศาสตร์ที่หนึ่ง การรณรงค์ปลูกจิตสำนึก และสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ได้มีการดำเนินงานต่างๆจากหลายหน่วยงาน โดยมีโครงการที่ได้ดำเนินการดังนี้ หนึ่ง รณรงค์รับสมาชิกตลอดทั้งปี การออกบูธให้ความรู้ และเชิญชวนสมัครสมาชิก และจัดตั้งชมรม To be Number One สอง ดำเนินการรณรงค์ปลุกจิตสำนึก และสร้างกระแสนิยมต่อต้านยาเสพติดเป็นประจำทุกปีในเดือนมิถุนายน โดยความร่วมมือจากทุกภาคส่วน โดยมีกิจกรรมต่างๆ อาทิเช่น การสาบานตนไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ประกวดขบวนพาเหรดสร้างสรรค์ต่อต้านยาเสพติดของประชาชน ขบวนพาเหรดของนักเรียนนักศึกษา การแข่งขันชมรม To be Number One To be Number One Dancersize To be Number One Idol และการแสดงนิทรรศการเกี่ยวกับยาเสพติด สาม การรณรงค์ออกบูธนิทรรศการติดป้ายประชาสัมพันธ์ และเสียงตามสายของหน่วยงาน ใช้ช่องทางการสื่อสาร Facebook Twitter และ ไลน์ To be Number One พระนครศรีอยุธยา สี่ การแสดงสัญลักษณ์ของความเป็น To be Number One To be Number One จังหวัดพระนครศรีอยุธยากำหนดใช้วันต่อต้านยาเสพติดโลกเป็นวัน To be Number One และมาร่วมกันแสดงออกถึงพลังในการต่อต้านยาเสพติด จังหวัดพระนครศรีอยุธยากำหนดให้วันพุธเป็นวันสวมเสื้อ To be Number One และสวมเสื้อ To be Number One ในการเข้าร่วมประชุมงานที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติด ยุทธศาสตร์ที่สอง การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้แก่เยาวชน หนึ่ง กิจกรรมค่ายพัฒนาสมาชิกส่งลูกหลานเข้ารับการอบรมเพื่อพัฒนาตนเองและกลับมาเป็นแกนนำในการพัฒนาสมาชิกชมรม สอง โครงการใครติดยายกมือขึ้น โดยได้รับการสนับสนุนงบประมาณจากปปส มีศูนย์อำนวยการป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เป็นหน่วยจัดเก็บรวบรวมข้อมูลติดตามและประเมินผลความสำเร็จเป็นประจำทุกปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีผู้เข้าโครงการ สองร้อยห้าสิบ ราย สามารถหยุดยาได้ร้อยละ เก้าสิบหก และดำรงชีวิตอยู่ในสังคมได้โดยกลับไปศึกษาเล่าเรียน และประกอบอาชีพต่อไป สาม การสนับสนุนจัดตั้งชมรม To be Number One ในโรงเรียน ชุมชน ศูนย์ฝึกเด็กสถานพินิจ ทัณฑสถานวัยหนุ่ม เรือนจำจังหวัด โรงงาน และสถานประกอบการ สี่ จัดตั้งศูนย์เพื่อนใจ To be Number One ในสถานศึกษา โรงงาน เรือนจำ และในทัณฑสถาน ยุทธศาสตร์ที่สาม การสร้างและพัฒนาเครือข่าย เพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด หนึ่ง โครงการพัฒนาเครือข่ายชมรม To be Number One เน้นเพื่อนช่วยเพื่อน พี่สอนน้อง เกิดการพัฒนาแลกเปลี่ยนกระบวนการแนวคิดต่างๆ ทั้งชมรมในสถานศึกษา โรงงาน สถานประกอบการ และชุมชน การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นประสบการณ์ในการดำเนินงาน To be Number One ระดับอำเภอ ระดับจังหวัด และระดับเขต มีการสร้างเครือข่ายการดำเนินงานแบบเพื่อนช่วยเพื่อนไปมาหาสู่เรียนรู้ซึ่งกันและกัน มีการศึกษาดูงาน To be Number One จังหวัดสมุทรปราการ จังหวัดระยอง จังหวัดราชบุรี จังหวัดขอนแก่น และจังหวัดเพชรบูรณ์ และเป็นเครือข่ายผู้ปฏิบัติงาน To be Number One เขตสี่
อยากเพียงจุดนั้นก้าวเข้าไปอย่าหวั่นไหว สักวันที่ฝันนั้นจะกลายเป็นจริง